ครับสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี สุภูสุคนเนาะครับเนาะ มื้อนี้ผมก็สิมาเสนอแนวทางเนาะครับเนาะ สูตรปักหลักบนซึ่งงวดที่ผ่านมามันเข้าอย่างละสามสูตรนะครับ ผมก็เลยจับเอา อย่างละสามสูตร มาชนกัน หลักร้อยสามสูตรหลักสิบสามสูตรหลักหน่วย สามสูตรนะครับเนาะ จับมาชนกัน งวดวันที่หนึ่งเดือนสิบเอ็ดพศหกหก ครับฝากคำเตือนด้วยนะครับ ข้อมูลทั้งหมดเป็นเพียงแนวทางซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะครับเด้อ บ่สนับสนุนการพนันทุกชนิดครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับเด้อ เสียงก็สิอาจรบกวนแน่นะครับอยู่ ใกล้หอกระจายข่าวนะครับเนาะ ตีห้า ยามเว้นผมบ่มีเวลา มาอัดครับ ครับหลักร้อยผมก็นี่แหละ จับได้ มีแปดศูนย์เก้าแต่ผมเน้นให้ แปดกับศูนย์ ครับหลักสิบ ได้สี่ห้าเจ็ดแปด ผมเน้นให้สี่กับแปด หลักหน่วยได้ศูนย์หนึ่งสอง อันนี้เน้นซ้ำกันครับ เน้นซ้ำกันหรือว่าไผมี ตัวตัดตัวใดก็ตัดเอาครับ อันนี้ผมจับชุดให้ครับจับพุดชุดสามตัวเลยครับ นะครับอันนี้ก็คือนี่จับจากนี้แหละ มันจะได้หลายชุดอยู่ แต่ว่าผมเอาต้นชุดเน้น ที่ผมตีกรอบไว้นี่ อันนี้คือชุดเน้นครับ แปดสี่ศูนย์ แปดสี่หนึ่ง แปดสี่สอง ชุดเน้นของผม ตอนนี้ก็ลองแม่ครับ ลองมาคือหลักสิบได้สี่นะครับ แต่ว่ากันไปสิมักหากับเจ็ดก็ บ่ว่ากันนะครับเนาะอืม แต่ว่ามันอาจสิออกอยู่ในนี้ก็ได้ครับหรือสิบ่ออกก็ได้ครับ นี่ครับตัวรองมันก็คือนี่ในกรอบนี้ ตัวนี้ก็ ลองทายอีกห้าหนึ่ง ห้าหนึ่งมีสองชุด ศูนย์ห้าหนึ่งกับแปดห้าหนึ่ง ส่วนสองตัวก็นี่แหละครับ สองตัว จับให้แต่ตัวเน้น มันจะจับเอาก็ จับเอาห้ากับเจ็ดนำก็ได้ อันนี้ผมจะเอาสี่กับแปดกับ ใส่กับศูนย์หนึ่งสอง สองตัว นะครับแคปเอาเลยครับ เดี๋ยว จังไดอ่ะ เลขล่างก็ รอคลิปต่อไปนะครับเนาะ หรือว่าเลขบนรอ ตัวสรุปครับ พร้อมกันเลย วันนี้สิลงจากสองคลิปนะครับเนาะรัฐบาลไทย เดี๋ยวรอสรุปอีกเทื่อนึง ว่ามันสิได้ตัวเก่าบ่ กับ ชุดครบบนยังบ่ทันได้เห็นแล้วครับชุดครบบนมันบ่เข้า ก็เลย รอรอไปก่อน แคปมาครับ นี่มักสุดก็ตัวนี้ครับ สองตัวก็นี่แหละครับ สองตัว สี่ศูนย์สี่หนึ่งสี่สองแปดศูนย์แปดหนึ่งแปดสอง แค่นี้ อันนี้ตรงๆเลยนะครับ แต่ว่าคันไปสิกลับก็บ่ว่ากัน อันนี้มัน บางเที่ยมันก็ออกกลับเนาะ แคปครับ หนึ่งสองสาม ขอให้ เอฟ ซี สุขทุกคนได้ถูกหวยเนาะงวดนี้เนาะ เพราะว่ามัน มันมันใกล้มาแล้ว หาสูตรว่าเขา จับสามสูตรที่เขา มันก็คือนี่แหละครับสูตร อันนี้ สูตรหลักร้อยนี่แหละผมจับจากนี่แหละ สูตรที่ยี่สิบมันเข่าสี่ สูตร K มันเข่าสี่สูตร Z เข่าสี่ แต่ว่าสองสูตรนี้ว่าเข่า ผม พักไว้ก่อน หลักสิบก็ มา สูตรที่เก้าสูตรที่ยี่สิบห้ายี่สิบแปดนะครับเข่าสี่ โอ้แม่นตัวนี้หลักหน่วย หลักสิบ เออเนี่ยหลักสิบ อันนี้หลักหน่วยหลักหน่วย เอาตัวที่เนี่ย สูตรที่มันเข้ามาจับ มันก็เลยได้มาจับชุดได้แค่นี้แหละครับ แคปมาครับ ผมว่าคือสิเข้าอยู่ดอกงวดนี้ เดี๋ยวรอชุดสรุปชุดเน้นชุดเดียวอีกทีหนึ่งนะครับเด้อ สวัสดีครับ